ชมสวนแคคตัส ราคาเท่าไหร่ สายพันธุ์อะไร ช่องนี้มีคำตอบ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวสวนนะคะ สวนแคนตัส เริ่มตั้งแต่ถังทอง ไซส์เล็กนะคะอันนี้ กลีบมะเฟือง 35 บาท แคนตัสรวม 35 บาทนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้คือเฟอโร 35 บาท มะนาวหิน 50 บาท อันนี้เมโล 35 แมมรวมก็35อันนี้คอนโด 35หูกระต่ายปีกนางฟ้า 50 บาท กระบองทอง 50 บาท มะพร้าวทะเลทราย 70 บาท สวยๆทั้งนั้นเลย นี่หนามพิกุลนะคะ 50 บาท ไลท์ท็อป แอนเดรีย 50 บาท หยกเศรษฐี100 บาทหยกเศรษฐี ดินสอดำ ดินสอดำนะคะ50 บาท อันนี้อะไร กาลาซิรัส กาลาซิรัส50 บาท ยิมโน100 บาท อันนี้สวยงามมากเลยนะคะ ฮาเนียนา1,250 เฟอโร อีโม 1,500 เฟอโรอีโม 1,550 บาท ม้าเวียน120ม้าเวียน120 บาท มีหลายสายพันธุ์มากเลย นิ้วนาค120 โอบี120โอแมน180อิมิเน่120 บาท รุ่นนี้120นะคะ แล้วก็ แมมดูไว้70 บาท โอ้ อันนี้สวยมาก ยิมโนหัวสีเนาะ ยิมโนหัวสี100 บาท มีหลายสีนะคะ สีเหลือง สีออกแดงม่วง สีแดง สีส้ม อันใหญ่นะ ยิมโนหัวสีอันใหญ่190 บาท อันนี้นกฮูกนะคะ750 บาท ไมริโอ180 ยิมโนด่าง220แยกหน่อได้ ยิมโน จานบินยิมโนจานบิน220แมมฮุย20 บาท โอ้220คลื่นสมอง220ดิสโก้120อันเนี้ยนมสาว220นิ้วทอง120 บาท แม่ลูกดก แม่ลูกดก160เฟอโรหนามแดง350โอ้พันธุ์นี้สวยมากเลย ฮาโวเทีย220เอสโต200อันนี้ ลูกผสมเฟรเลีย550หลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ นี่ดูดิอันนี้ กระบองใหญ่300แมมลูกแมว160นีโอบัก บัวเมีย220อันเนี้ย ได้3หน่อโอ้แตกหน่ออีกเยอะแยะเลย ต้นนี้ก็สวยนะ520กระบองทอง สวยสวย เรนโบว์400 บาท ขนนกเหลือง200 บาท มิลาเรีย120พิงค์เจแปน ถังทอง 2,000 นะถังทอง 2,000 ใหญ่มาก สวย อันนี้ 12,000 เหรอ โอ้ยเนี่ยนี่สวยเหมือนต้นคริสต์มาสเลย LB 500 สวยงามมากนะคะ ใครอยากได้มาเชยชม มาเดินดูได้นะคะที่ศรีสะเกษ
สวยงามราคาย่อมเยาค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ